ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพลอยกันอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะไม่ได้เจอกันนาน <laughs> คิดถึงกันไหม ไม่ได้เจอกันเป็นสัปดาห์เลยเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนนะคะทำเควสฝรั่งเศสที่รักค่ะ ก็คือต้อนรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ ก็เควสนี้นะคะจะมีมาได้ก็ต้องอัปเดต The Sims นะคะให้เป็นภาคล่าสุดก่อนเนาะ วิธีการอัปเดตนะคะก็คือเราต้องเซฟเกมก่อน แล้วเราก็ลบเกม The Sims Free Play ออกไป แล้วทีนี้เราก็โหลดวิธีเดิมเลยค่ะที่พลอยเคยสอน ก็โหลดใน สี่สามเก้าเก้า นะคะ ก็โหลดแบบเดิมติดตั้งอะไรแบบเดิม ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่พลอยสอนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็กดเข้าไปดูกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe พลอยด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไม่อยากพูดมากแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เควสมันก็จะมีอายุทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ จริงๆ เควสอันนี้นะคะ มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว แต่ว่าพลอยจะอัดแล้วทีนี้กลัวแบบเออ เดี๋ยวมีคนมาให้สอนเนาะ ก็เลยรอ ตอนนี้ก็เลยเหลือ สิบ วันนะคะ โอเค เขาให้เรานะคะซื้อนี่หมวด ให้ซื้ออะไรก็ไม่รู้นะ เครื่องทำลูกอมหมอ เหมือน เออ ถูกแล้ว แล้วก็ให้เรานะคะกดที่เครื่องทำลูกอม ใช่ลูกอมปะ เหมือนตอนเด็กๆอะที่เขาแบบจะมีมาให้ทำอะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณยาย คุณยายอะเพิ่งมาตอนนี้ได้ไหม ไม่เป็นไรให้คุณยายมานั่งแถวนี้นะคะ โอเค เราก็มาดูกันนะคะว่าทำอะไร อืม เอ๊ะ ทำไมละลายนะ <laughs> ใส่ใหม่นะคะ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่นะคะ ไม่ใช่ลูกอม แต่เป็นเครื่องเทียมทำเทียนเหรอ เทียม เป็นเครื่องทำเทียนนะคะ ให้เราปลดล็อก อ้าว ทำไมผ่านแล้วอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้นะคะ เขาให้เรากดที่หัวใจตรงนี้ เนาะ แล้วเขาก็ให้เรากดที่ตรงนี้นะคะ โอเค ได้โคมไฟมาแล้ว เก็บค่ะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่เครื่องอันนี้อีกอันนึงอ่ะ มากดอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดการคุณยายก่อน คุณยายอ่านหนังสือ ไป แต่แปลกใจอะ แล้วโกะอยู่ไหน โอ้ย มันคืออะไรกันคะ ให้โกะมานั่งเล่นคอมมา อ้าวแล้วพลอยอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ชั้นบน โอ้ ไห ไหเรียกไหเฉย เอาให้คุณยายมาทำ โอเค ไม่เป็นไร ให้คุณยายมาทำก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ให้เราทำอะไรอะ กดตรงนี้เหรอ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ เราไม่เอา เขาให้เราซื้อ ซื้อแป้งผัก เฮ้ย มีแปลงผักสีฟ้าด้วยเหรอ ปกติเห็นแต่สีม่วงอะ โอเค ไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ชอบอะ น่ารัก คุณยายมาดูทีวีมา แล้วเดี๋ยวพลอยก็มาทำนะคะ เขาให้เรากดที่ดอกไม้อันนี้นะคะ เหมือนกับสุ่มทั่วไปเลย โอเค สุ่มกัน นี่ แบบนี้นะคะ เราก็สุ่มๆอะไรพวกนี้ ประมาณนี้เนาะ ถูกเปล่าอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลอยว่าพลอยก็ทำถูกนะ โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะคะ ไม่เคยทำเหมือนกันเควสนี้ โอเคค่ะ ผ่านแล้ว ต่อไปนะคะ เขาให้เรากดที่หัวใจค่ะ นี่กดมาที่อันนี้นะคะ แล้วก็เก็บของ ผ่านแล้วค่ะ ให้เราทำโบนัสเหรอ เกะกะตามากเลยอะ โอเค แล้วเขาให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าให้เรานะคะสุ่มเทียนหอม โอเค พลอยก็จะมาทำเทียนหอม ทำเป็นอันไหนนี่ อันนี้แล้วกันนะคะ โอเค เรามาทำเทียนหอมกัน เราทำเทียนหอมนะคะ เราก็รอจนกว่ามันจะมีรูปเทียนหอมนะคะ ขึ้นมาบนหัวเรา ห้ามใช้ เอส พี นะคะ เร่งเนาะ ก็รอเวลา ให้น้องทำ อืม กว่าจะได้นานไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันมีขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพลอยก็ จะกอมาให้ดูเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พลอยรอก่อนดีกว่า นี่ค่ะ มันก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สักห้านาที สิบนาทีนะคะ บางคนอาจจะไม่ถึงเนาะ มันก็จะมีรูปเทียนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากด นี่ค่ะ ผ่าน quest แล้วนะคะ ก็ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าไม่มี quest ให้ทำแล้ว ก็คือผ่าน quest หมดแล้วค่ะ เย้ ก็คือแบบถ้าบางคนนะคะ รอแล้วแบบ เนี่ย ตอนแรกพลอยก็เป็น แล้วคือแบบให้น้องเขาทำทำไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่มีขึ้นมาให้ใช่ไหม เนี่ย อย่างเงี้ย พลอยก็กดแบบอันนี้ นะคะ กดอันนี้ แล้วก็รอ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 นะคะ ถ้าแบบรอมันนานประมาณนานเกินสิบนาทีอะค่ะ พลอยก็กดให้น้องเขาเร่งความเร็ว เนาะ แล้วก็กดอันใหม่อันใหม่ แล้วก็รอรอรอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้เรา เนาะ แล้วเขาก็ให้เรานะคะทำเทียนหอมไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ พวก เฟอร์นิเจอร์นะคะ พวกนี้ นี่พลอยก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหม คือมันหรูมากเลยนะ ดูสิ หรูมากนะคะ เขาก็ให้เราเก็บเทียนหอมไปเรื่อยๆ คือตอนเนี้ยพลอยได้แล้ว พลอยก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ นี่พลอยก็จะทำเทียนหอมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ พอเราปลดล็อกไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีพวก อุปกรณ์เสริมมาให้ใหม่เรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะน่าจะเป็น เอ้ย เครื่องปั้นดินเผา เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็เพิ่มทักษะให้ซิม เฮ้ย คือเฟี้ยวอ่ะ ชอบอ่ะ ก็ให้ทักษะในการที่ให้ซิมทำนะคะ นี่ดูสิ แล้วทอฟฟี่มายืนอะไรแถวนี้คะ โอ้โห เปิดมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ เอามาอบนะคะ โอเค พลอยก็จะเร่งสปีด เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีแบบมันก็จะเลื่อนให้เราเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่พลอยครบหมดแล้วละกันนะคะ เย้ และแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยพลอยก็ปลดล็อกทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้บ้านแนวฝรั่งเศสหรูๆมาหนึ่งหลังค่ะ เย้ ได้มาแล้ว วิธีทำนะคะก็ วิธีทำนะคะก็คือให้เราเนี่ยกดทำงานพวกนี้นะคะไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้พอทำครบก็คือกดไม่ได้แล้ว ก็คือแบบทำพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำทำทำใช้สคริปต์นะคะ จะได้ไวๆ พลอยก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ คือชอบอ่ะ นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ได้ของมาเยอะแยะมากๆ เก็บของได้ไหม เย้ เก็บได้ ตอนนี้นะคะก็ได้ของมาเยอะมากๆเลย เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง สิ่งที่เราได้นะคะก็จะเป็น อ่างอาบน้ำ แล้วก็ เป็นอ่างล้างหน้านะคะ โอ้โห หรูมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นทีวีจอแบบ อืม แบบติดผนังแบบ แบบนี้นะคะ อุ้ย คือหรูมากเลยอะ แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ โอ้โห หรูมากๆเลยค่ะ ไหนดูซิ คืออยากได้แนวแบบนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้เตาด้วย แล้วก็ได้เป็นแบบพวกตู้ท็อปนะคะ พวก แล้วก็ได้ ชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วก็ จะเป็นพวก โซฟารูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็จะได้เก้าอี้มาหนึ่งตัว ของตกแต่งนะคะ อือหือ เราได้เป็นพวกที่ตกแต่งในห้องครัวมาค่ะ เฮ้ย คือดีอ่ะ รู้สึก เหมือนอยู่ปารีสจริงๆ แล้วก็มีพวก รูปภาพแบบนี้ติดนะคะ โอ้ยชอบอ่ะ ก็มีกระจกให้ด้วย ต่อไปนะคะจะเป็นพรมค่ะ โอ้โห ความรู้สึก มันอยู่ในวัง แล้วก็ได้พวกโคมไฟมานะคะ พวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ได้โคมไฟแบบนี้มาด้วยอ่ะ อุ้ยแบบนี้อยากได้มานานแล้ว เห็นใน The Sims สี่เขามีนะคะ อุ้ยอยากได้มานานแล้ว ดีใจ โอ้โห แล้วเรานะคะก็ได้พวกแจกันดอกไม้มา ห้าแบบค่ะ หุยสวยมาก นี่ วางบนโต๊ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราได้ของตกแต่งนอกบ้าน อุ้ยเป็นรถทำเคฟนะคะ เฮ้ย น่ารักอะ เดี๋ยวเราลองวางไว้ เดี๋ยวให้พลอยมาทำ แล้วเราก็ได้ โอ้โห อันเบอร์ แล้วอีฉันจะวางไว้ไหนล่ะ เป็นบ่อน้ำเกี่ยวกับให้โยนเหรียญหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ามันเขียนว่า love lock lock หรือรักก็ไม่รู้นะคะ ช่างมัน เราโง่อังกฤษ แล้วเราก็ได้พวกพื้นมาค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ พวกพื้นเนาะ แล้วเราก็ได้ แน่นอนค่ะ มีพื้นเราก็ต้องมี wallpaper พวกนี้เนาะ แล้วเราก็ได้กำแพงบ้านแนวฝรั่งเศสมาค่ะ โอ้โห หน้าต่างก็ไม่ค่อยอะไรมากนะคะ ก็ทั่วๆไป ประตูดูประตูสิ ประตูพลอยว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ เรามาลองทำเคฟกันดีกว่า เราจะได้ไปเล่นซีรีส์เราสักทีนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ทำเคฟค่ะ สี่นาทีนะ